สวัสดีครับนักเรียน เรากลับมานะครับพบกันนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตนะครับ บทที่1ชีวิตที่ปลอดภัยนะครับเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับผม ตัวชี้วัดที่นะครับ 5.1 นะครับป 1.1/1 นะครับระบุสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายนะครับที่บ้านโรงเรียนและการป้องกันนะครับผม ก็เลยเรามานะครับดูกิจกรรมนะครับเข้าสู่บทเรียนเลยนักเรียนจะเห็นจากภาพใช่ไหมครับมีรูปภาพอยู่3รูปนะครับ จากภาพนี้นักเรียนคิดว่าเด็กๆในภาพเนี่ยนะครับปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับอย่างภาพที่1เลยนะครับนักเรียนดูเลยนะครับภาพที่1นะครับนะมุมนี้เลยภาพที่1นะครับนะที่มีนะครับคุณแม่นะครับแล้วก็ลูก2คนลูกสาว1คนลูกชาย1คนนะครับลูกชายเนี่ยนะครับกำลังเดินไปที่อะไรนะครับที่หม้อต้มน้ำนะครับที่กำลังเดือดอยู่นะครับนักเรียนคิดว่าถ้าสมมตินะครับนักเรียนเนี่ยนะครับเดินไปในครัวเนี่ยนะครับแล้วเดินไปใกล้ๆหม้อต้มน้ำเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับนักเรียนได้ไหมนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ก็คือทำไงนะครับอาจจะทำให้หม้อเนี้ยนะครับน้ำร้อนที่เดือดอยู่เนี่ยสามารถนะครับทำไงหกใส่นักเรียนและทำให้เกิดน้ำร้อนลวกได้ใช่หรือเปล่าครับนะดังนั้นนะครับถ้านักเรียนเข้าห้องครัวนะครับหรือพบนะครับน้ำที่กำลังเดือดอยู่นะครับไม่ควรจะไปเข้าใกล้นะครับเพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ มารูปที่2ด้านขวามือนะครับนี่รูปที่2ที่นะครับพี่น้องนะกำลังจะหยิบของเล่นอยู่หลังตู้เฮลิคอปเตอร์ใช่หรือเปล่าครับนะแล้วดูเก้าอี้ที่น้องปีนนะครับที่เพื่อนพี่จีนนะครับนะเป็นไงยืนอยู่ขาเดียวแล้วใช่หรือเปล่านะลอยอยู่ขาเดียวกันแล้วถ้าเอื้อมนะเราต้องดูด้วยว่านะการที่เราจะใช้อุปกรณ์นะครับในการปีนป่ายเนี่ยมันเหมาะสมกับสถานที่นั้นๆหรือเปล่านะครับหรือทางที่ดีนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ให้มาหยิบของเล่นให้เรานะครับ เนี่ยมันดูสูงเกินไปนะครับถ้ามันขึ้นไม่ถึงปุ๊บนะเป็นไงนะครับเกิดอุบัติเหตุหงายท้องขึ้นมาได้หัวแตกได้แขนหักได้นะครับ ส่วนมารูปที่3นะครับอยู่ในห้องครัวนะครับคุณลูกนะครับมาแอบเล่นมีดนะครับคุณแม่ทำกับข้าวอยู่หันหลังทำข้าวอยู่นะครับคุณลูกอาจจะอยากจะช่วยคุณแม่นะครับแต่ของมีคมนะครับถ้าใช้ไม่ถูกวิธีนะครับอาจจะทำให้มีดบาดมือได้ใช่หรือเปล่าทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมครับ สาระสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและทุกสถานที่นะครับแต่เราสามารถป้องกันได้โดยนะครับการที่ไม่ประมาทนะครับผม อุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ อุบัติเหตุเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิดนะครับ ซึ่งเกิดจากนะครับสาเหตุหลายประการและเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่นะครับ ดังนั้นเราอย่าประมาทนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเกิดได้ทุกเวลานะครับผม สาเหตุของอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านมีหลายสาเหตุ ส่วนใหญ่มักเกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เช่น ความประมาท การไม่ระมัดระวังของผู้อยู่อาศัยนะครับ เราไปดูเลยครับว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในบ้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับผม สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับนะการเคลื่อนไหวนะครับ โดยไม่ระมัดระวังนะครับหนึ่งเลยคือวิ่งเล่นในบ้าน นะครับนะการวิ่งเล่นในบ้านเนี่ยนะในบ้านเราก็จะมีสิ่งของอยู่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอะไร นะครับโซฟานะครับตู้ทีวีใช่ไหมถ้านักเรียนวิ่งเล่นในบ้านโดยไม่ระมัดระวังก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมครับนะอาจจะไปวิ่งชนโต๊ะชนโซฟานะครับทำให้บาดเจ็บได้ หรืออาจจะไปชนตู้ทีวีนะครับกระจกแตกก็ทำให้บาดเจ็บได้นะครับ อย่างที่2เลยนะครับการวิ่งขึ้นลงบันไดนะครับไม่สมควรอย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านนะครับนะที่บันไดเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ได้นะครับ ถ้าเราเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยตกขึ้นมาแขนขาหักหัวแตกนะครับเป็นอันตรายต่อเราอีกใช่หรือเปล่านะครับ มาดูในส่วนที่2นะครับ การไม่ระวังในการใช้เครื่องไฟฟ้านะครับ มา1เลยข้อ1นะครับ ใช้มือหรือสิ่งของนะครับแหย่ปลั๊กไฟ สมควรหรือเปล่าไม่เลยนะครับนะปลั๊กไฟมีไฟฟ้าถ้าเราไปใช้มือนิ้วแหย่เนี่ยนะครับหรือสิ่งของต่างๆที่มันเป็นนะครับฉนวนนำไฟฟ้าเนี่ยนะสามารถทำให้ไฟช็อตเราได้เลยนะครับนะสองนะครับ เสียบปลั๊กไฟขณะที่มือเปียกนี่นะครับตัวนำไฟฟ้าเลยน้ำใช่ไหมนะถ้าเรามือเปียกไปเสียบปลั๊กไฟนะครับจะทำให้ไฟช็อตไฟดูดเราได้นะครับเกิดอันตรายอีกเกือบถึงกับชีวิตได้เลยนะครับ3นะครับ นะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นะครับนี่เลยอย่างเช่นทีวีนะครับ นะพัดลมนะครับเมื่อเราไม่ใช้แล้วก็ควรปิดนะครับให้เรียบร้อยนะครับนะไม่เช่นนั้นมันอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้เวลาใช้นานๆนะครับอย่างพัดลมเนี่ยใช้นานๆไปมอเตอร์จะร้อนนะครับยิ่งพัดลมเก่าๆก็อาจจะทำให้นะครับไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับเกิดทำให้ไฟไหม้บ้านได้อีกใช่ไหมครับ นะครับต่อมา4นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดนะครับนะก่อนจะใช้ก็ต้องตรวจสอบเช็คดูดีๆว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเส้นนั้นชำรุดไหม สายไฟรั่วหรือเปล่านะครับนะถ้าสายไฟรั่วนะครับเราเสียบไปแล้วเราไปโดนสายจุดที่รั่วก็จะทำให้ไฟช็อตไฟดูดเราได้เกิดอันตรายของเราอีกนะครับนะมาดูอย่างที่3นะครับ การใช้สิ่งของไม่ถูกวิธีเปิดแก๊สทิ้งไว้นะครับถูกวิธีไหมนะครับนะเวลาคุณพ่อคุณแม่เราทำกับข้าวก็อย่าลืมนะครับบอกคุณแม่ปิดแก๊สแล้วหรือยังนะครับอย่าลืมปิดถังแก๊สด้วยนะครับไม่ควรเปิดทิ้งไว้เพราะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับนะ มาดูหัวข้อต่อมานะครับจุดไม้ขีดไฟเล่นนี่ไม่สมควรเลยนะครับจุดไม้ขีดไฟเล่นนะอาจจะทำให้เกิดอันตรายไฟไหม้มือนะครับนะและที่สำคัญเลยอาจจะทำให้หนักกว่านั้นอาจจะทำให้ถึงขนาดไฟไหม้บ้านได้เลยก็ได้นะครับผม มาดูหัวข้อต่อมานะครับใช้ของมีคมอย่างไม่ระมัดระวัง นะของมีคมอย่างไม่ระมัดระวังก็คืออะไรพวกมีดใช่หรือเปล่าอุปกรณ์ทำครัวอุปกรณ์ทำสวนเวลาใช้พวกอุปกรณ์ทำครัวอุปกรณ์ทำสวนของมีคมเนี่ยนะเราไม่ควรนะครับที่จะมาเล่นกันนะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังทางที่ดีนะครับถ้าเราจะใช้นะครับของมีคมนะครับต่างๆเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองหรือคุณพ่อแม่อยู่คอยดูแลด้วยนะครับผม 1.2 ครับวิธีป้องกันอุบัติเหตุในบ้านนะครับการกระทำที่ไม่ปลอดภัยอาจทำให้เราได้รับอันตรายจนเสียชีวิตได้ดังนั้นนักเรียนควรเรียนรู้วิธีป้องกันอันตรายซึ่งนะครับจะมีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับ วิธีป้องกันอุบัติเหตุในบ้านนะครับ 1. ตรวจสอบดูสภาพของเล่นก่อนเล่นหรือตรวจสอบอุปกรณ์ในบ้านก่อนใช้งานเสมอ นะครับใช่เลยนะครับก่อนจะเล่นนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์พวกนะของเล่นต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับนะสมมตินะครับเรามีเครื่องเล่นอยู่ที่บ้านนะครับนะเวลาจะเล่นเราก็ต้องตรวจสอบดูก่อนว่ามันชำรุดหรือเปล่ามีส่วนไหนที่พังหรือเปล่านะครับถ้ามันชำรุดหรือพังเราเล่นอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราและก็ อาการบาดเจ็บได้นะครับตรวจสอบอุปกรณ์ภายในบ้านก่อนใช้งานเสมออย่างที่บอกไปเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับตรวจสอบดูว่ามีส่วนไหนชำรุดหรือเปล่านะครับนะถ้าไม่ชำรุดเราก็ใช้ได้ถ้าชำรุดเราก็ควรนะครับหลีกเลี่ยงการใช้งานหรือนะครับทำการซ่อมแซมนะครับ2นะครับนะไม่ควรเล่นสิ่งของที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเช่นของมีคมวัตถุไวไฟอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นต้นใช่นะครับเราไม่ควรเล่นนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าเราจะใช้อุปกรณ์นะครับของมีคมนะครับหรือวัตถุไวไฟอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย ควรมีผู้ปกครองให้ความชี้แนะและควรอยู่ใกล้ๆเสมอนะครับ3นะครับ ไม่ควรวิ่งเล่นในบ้านเพราะอาจชนคนอื่นหรือสิ่งของได้นะครับใช่นะครับอย่างที่บอกไปในบ้านเรามีสิ่งของเยอะแยะนะครับไม่ควรวิ่งเล่นถ้าวิ่งเล่นเนี่ยไปชนอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บและการเสียหายของทรัพย์สินได้ 4นะครับไม่ควรปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงเช่นโต๊ะตู้ต้นไม้กำแพงเพราะอาจจะพลัดตกลงมาทำให้รับบาดเจ็บได้ใช่ครับผมถ้าเราปีนป่ายที่สูงตกลงมาเป็นไงแขนขาหักหัวแตกอีกใช่หรือเปล่านะครับนะดีไม่ดีนะครับซ้ำร้ายอาจจะถึงกับพิการได้นะครับดังนั้นเราไม่ควรปีนป่ายหรือเล่นในที่สูงนะครับ5นะครับเมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับใช่นะครับเราจะต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะครับเมื่อเล่นสิ่งของนะครับหรือใช้สิ่งของต่างๆนะครับเราก็ควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรทิ้งไว้ละเกะละกะนะครับนะเราจะต้องฝึกนะครับเก็บให้เรียบร้อยเข้าที่เรียบร้อยจัดให้เป็นระเบียบนะครับผม6นะครับควรแจ้งผู้ใหญ่ทราบเมื่อพบสิ่งผิดปกติอยู่บนพื้นเช่น นะครับ น้ำนะครับน้ำมันเศษแก้วนะครับเศษกระเบื้องเป็นต้นนะครับหรือพบเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านชำรุดใช่ครับนะถ้าเราพบสิ่งผิดปกติหรือนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านได้เราก็ควรบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนชำรุดเสียหายเราก็แจ้งคุณพ่อคุณแม่นะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนำไปซ่อมนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่จะได้ระมัดระวังนะครับผม 1.3 นะครับวิธีขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับถ้าเราเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านเนี่ยนะครับให้รีบร้องขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับตนหรือคนอื่นให้ผู้ใหญ่ทราบโดยทันทีนะถ้าเราลื่นล้มนะครับหรือพบเห็นนะครับคุณปู่คุณย่าลื่นล้มเราก็ต้องนะครับขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือบุคคลที่อยู่ในบ้านให้มาช่วยหน่อยนะครับผม นะ2ถ้าเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับตนเองให้บอกอาการบาดเจ็บและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ชัดเจนใช่นะครับอย่างสมมติเราล้มนะครับเราเจ็บข้อเท้าเราก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเรามีการบาดเจ็บตรงนี้นะจุดนี้จุดข้อเท้าก็ต้องบอกนะครับเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ทำการปฐมพยาบาลได้ถูกจุดนะครับไม่ใช่ล้มนะครับล้มหัวฟาดพื้นนะครับแต่ไม่ยอมบอกคุณพ่อคุณแม่บอกแค่ล้มเฉยๆนะครับอาการหัวฟาดพื้นเนี่ยนะครับอาจจะกระทบกระเทือนถึงสมองหรือนะครับอาจจะมีนะครับเลือดคั่งในสมองแล้วก็เป็นอันตรายตามมาภายหลังได้นะครับผม3นะครับถ้าเกิดอาการบาดเจ็บนะครับเกิดขึ้นนะครับกับคนอื่นให้รีบบอกสถานที่เกิดเหตุและอาการของคนที่รับบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นสมมติเราไปวิ่งเล่นกับเพื่อนนะครับระหว่างที่วิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับเพื่อนเกิดหกล้มนะครับนะเกิดหกล้มนะครับเราก็นะครับต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองของเพื่อนว่าเพื่อนหกล้มตรงนี้บาดเจ็บตรงนี้มีอาการอย่างนี้นะครับล้มยังไงนะครับนะเพื่อที่ว่าผู้ปกครองของเพื่อนหรือผู้ปกครองของเราครับจะได้ทำการปฐมพยาบาลได้อย่างถูกต้อง นะครับ สุดท้ายนะครับสาระการเรียนรู้นะครับ พ่อแม่นะครับควรแนะนำลูกในการใช้งานนะครับ และเก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ในบ้านให้ถูกต้องเพื่อช่วยลดนะครับ และช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ หากอาจารย์นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ อาจารย์ก็ต้องนะครับขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับนะและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ